เทศกาลบอลลูนนานาชาติเปิดฉากขึ้นแล้วที่ตำบลลู่เหย่เมืองไทตง นักท่องเที่ยวร่วม 5,000 คนทะลักเข้าสู่สถานที่จัดงาน ปิดเทอมฤดูร้อนปีนี้รัฐบาลผลักดันมาตรการอุดหนุนการท่องเที่ยวในประเทศ ตั้งแต่ 15 กรกฎาคม กรุ๊ปทัวร์ได้เงินอุดหนุนสูงสุดกรุ๊ปละ 30,000 เหรียญ สวนสนุก 19 แห่งมีส่วนลดพิเศษ 70% นักท่องเที่ยวแต่ละคนได้ส่วนลดที่พักสูงสุดห้องละ 1,300 เหรียญต่อคืน
出示您的这个小黄卡或者是相关的证明，打满3剂，那就可以加码折抵500块。我们在7月4号就开始让民众来查询，已经报名也经过审核通过的业者，大概有8、9千家的旅宿业者参与。
ช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากลดวันกักตัวเหลือ 3+4 ส่งผลให้ประชาชนอยากเดินทางไปต่างประเทศมากขึ้น
以为是很冷清，没想到那个我们在日航柜台的前面呢，整个都是人满为患。
จากสถิติของสนามบินเถาหยวนพบว่าวันที่ 1 กรกฎาคมซึ่งเป็นวันปิดภาคฤดูร้อนวันแรกมีผู้โดยสารขาออก 6,395 คน มากกว่าขาเข้าคือ 5,077 คน และมากกว่าช่วงที่ใช้มาตรการ 7+7 ถึง 3 เท่าตัว
韩国、泰国、新加坡这些我们邻近的国家的旅客呢，也是人数非常多。欧美的一些旅游需求啊，自由行的一些行程，希望说应该把国人这一块剔除。
ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวเผยก่อนโควิดระบาดผู้เดินทางขาเข้าเฉลี่ยวันละ 7-8 หมื่นคน หลังการระบาดทุเลาลงคาดว่าช่วงปลายสิงหาคมถึงต้นกันยายนนี้จะมีการผ่อนคลายมาตรการมากขึ้นค่าไฟแพงขึ้นส่งผลให้สินค้าอุปโภคบริโภคหลายรายการปรับราคาขึ้นตามไปด้วย Costco ห้างไฮเปอร์มาร์เก็ตสัญชาติอเมริกาในช่วงเกือบ 2 เดือนที่ผ่านมาปรับราคากระดาษชำระแบรนด์ของตนเอง 2 ครั้งรวม 54 เหรียญ ทางห้างเผยว่าเนื่องจากต้นทุนวัตถุดิบและค่าขนส่งในการนำเข้าเพิ่มสูงขึ้นแต่ผู้บริโภคที่ติดแบรนด์ยังคงยินดีจ่ายด้าน YFY แบรนด์ท้องถิ่นเผยยังไม่มีแผนปรับขึ้นราคาโรงงานน้ำแข็งที่เกาะเผิงหู 3 แห่งประกาศขึ้นราคาน้ำแข็งแท่งละ 150 เป็น 200 เหรียญ แต่โรงน้ำแข็งสหกรณ์การประมงปรับลดเหลือ 180 เหรียญ เรือประมงที่ออกหาปลาในทะเลต้องใช้น้ำแข็งเฉลี่ย 60-70 แท่ง ต้องจ่ายค่าน้ำแข็งเพิ่มหลายพันเหรียญ ผู้ประกอบการโรงน้ำแข็งโอดครวญว่าค่าน้ำค่าไฟและค่าแรงล้วนแพงขึ้น น้ำแข็ง 1 แท่งต้องใช้เวลาประมาณ 48 ชั่วโมง การปรับขึ้นครั้งนี้เพื่อสะท้อนต้นทุนที่เพิ่มขึ้นเท่านั้นวันที่ 4 กรกฎาคมนี้ไต้หวันมีผู้ป่วยยืนยันในประเทศเพิ่ม 23,045 ราย
167例的本土重症以上的个案。
ต่ำที่สุดในรอบเกือบ 2 เดือน และมีผู้เสียชีวิต 69 ราย แต่การระบาดในประเทศเพื่อนบ้านเริ่มระอุขึ้นอีกครั้ง
那日本跟新加坡最近都因为这个 BA.5 的关系哦，看起来就是病例数有在从低点又回升的一个状况哦。
ยอดผู้ป่วยยืนยันลดลงอย่างต่อเนื่องแต่กลับพบคลัสเตอร์ในค่ายทหารเฉิงกงหลิงนครไทจงเป็นทหารเกณฑ์รุ่นที่ 34 ส่วนใหญ่เป็นนักเรียนนายร้อยและนายสิบตำรวจ บ่ายวันที่ 2 กรกฎาคมที่ผ่านมาพบทหารเกณฑ์นายหนึ่งติดเชื้อ หลังทำการตรวจ ATK ทหารทั้งหมดพบ 256 คนมีผลตรวจเป็นบวก ขณะนี้พบติดเชื้อสะสม 335 รายแล้ว หรือคิดเป็นร้อยละ 38 ในระยะนี้ไต้หวันพบเด็กติดเชื้อหลายรายมีภาวะมิสซี แม้บางรายเคยฉีดวัคซีนแล้ว โดยเด็กหญิงวัย 7 ขวบรายหนึ่งฉีดวัคซีนไฟเซอร์เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน วันที่ 5 พบติดเชื้อและมีภาวะมิสซี แพทย์เผยว่าการฉีดวัคซีนเข็มเดียวยังไม่เพียงพอ และรายนี้ติดเชื้อหลังฉีดได้ไม่กี่วัน เนื่องจากร่างกายยังไม่ทันได้สร้างภูมิคุ้มกัน เมื่อเร็วๆนี้รถไฟฟ้าไทเปมีการติดแผ่นป้ายโฆษณาขนาดเล็กที่เก้าอี้นั่ง จากเดิมที่มีเพียงป้ายโฆษณาขนาดใหญ่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ประชาชนส่วนใหญ่สะท้อนว่าตัวอักษรเล็กจนเกินไป สมาชิกสภาเทศบาลกรุงไทเปโจมตีว่าโฆษณาดังกล่าวอาจทำให้เข้าใจผิด คิดว่าเป็นที่นั่งสำหรับผู้สูงวัยหรือเด็ก หรือช่วงป้องกันโรคระบาดเป็นที่นั่งที่ห้ามนั่ง หรือแม้ว่าอ่านแล้วเข้าใจเมื่อนั่งลงก็ถูกบังหมด นอกจากโฆษณานี้จะไม่ได้ผล ยังเป็นการทำลายทัศนียภาพโดยรวมอีกด้วย
目前共有13列车上刊，档期到7月底。这一类的广告已经包含在我们公司每个月收取的固定租金，大约是每个月1150万到1200万之间。
บริษัทรถไฟฟ้าไทเปเผยว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์ของบริษัทโฆษณา มีระยะเวลาโฆษณาถึงปลายเดือนกรกฎาคมนี้ ในอนาคตจะมีการทบทวนให้มีความหลากหลายและมีชีวิตชีวามากขึ้น